สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 22 มกราคม 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผมในงวดประจำวันที่ 20 หลุดไปนะครับผมก็ต้องขอโทษ FC พี่น้องนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 22 สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับจะมี 8 3 6 4 0 9 นะครับผมแอดมินจะให้อยู่ที่ 0 แล้วก็ 8 0 มี 02 04 05 06 แล้วก็ 07 สำหรับ 8 นะครับผม 81 82 83 84 และก็ 85 สำหรับ 6 แอดมินจะกันให้นะครับผม 64 แล้วก็ 67 สำหรับเบิ้ลนะผมมี 88 66 และก็ 22 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมแอดมินก็จะจับในตารางนะครับผม 439 นะครับผมชุดบินนะครับผม 493 784 182 มี 102 705 583 แล้วก็ 608 สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมมี 02 04 แล้วก็ 05 นะครับผม 8 มี 8 1 8 3 8 4 สำหรับชุดกันนะครับผมมี 64 67 นะครับผม เบิ้ล 88 66 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 493 182 102 705 แล้วก็ 608 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ